เก่งไม่กลัวกลัวช้า
เออ
หัดปลาตายดีกว่าไหม
อย่างเงี้ยแหละเด็ก เด็กเด็กตกปลาชะโดก็อย่างเงี้ย
หัดปลาตายดีกว่าไหม ดีกว่าแบบอุ้ย
เบรกก่อนด้วยมีชิคไปกลางทางด้วย
ลุยตัวนี่กลับบ้านแล้วขาดเคินหลุดหมด
นี่ครับน้าแทส
แท้ๆผม
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้ยยัดแม่
ไปโดนด้วยโดนด้วย ให้กูแขนบ้างดีกว่าว่ะ
โอ้ยเหี้ยถือกล้องมาพอดีเลยกู
โอ้
พี่เต๊กเดี๋ยวปลาเลย
ไอ้เหี้ยขาด
หลุดเหรอ
เปล่าเปล่าวิ่งตาม
ตามตามตามชิวชิวชิวลงไป
แท้ตรงไหนแท้ตรงไหน
เย็ดแม่ง
นี่ครับสองตัวติดครับ
ขาดกูแม่งสอยเหี้ยเลยว่าสอยสอยที่
สองตัวติดครับน้าแทส
เก๋าเว้ยเก๋าเว้ย
เฮ้ยน้องน้องเอา
เร็ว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 
เอาขึ้นครับเอาขึ้นครับเอาสายขึ้นครับ
นี่ไหนเก็บเก็บ
เหี้ย
สาย
เก็บเก็บเก็บ
แค่ไหน
ขึ้นก่อนครับเดี๋ยวเสียของครับ
นะเก็บเดียว
ไอ้ไหนทำอะไรอ่ะ
อ้าวมาด้วยเหรอ
โอ้ยใหญ่เว้ย สามโล
ตายตายแล้ว
ดีให้มันตายเถอะ
อุ้ยไปเอ็กเลย
บับ
โอ้
เรียบร้อย
ให้มันตายอะดีแล้ว
นะครับกลางน้ำนะครับ
นี่ครับ
อย่าให้มันดิ้น
อุ้ย
เอ็ก
นะครับขอดูหน้าหน่อยเยสเนอร์ มาที่คนหนึ่งนะครับน้าแทสครับ
การเอาฟิล์มขึ้นหน่อยนะ
ฮะ
ฟิล์ม
สิ่งที่รอคอยก็มาแล้ว เฮ้ยครับ รบกวนภาพ หล่อๆหน่อย
ชิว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 กูแคสอยู่
เอ้าชิวครับ
สองตัวติดเลยครับ อินซี ชิวมันนั่งอยู่ที่หัวกูยกผิด
ทำอะไรกันข้างๆผมอะ เป้ลงกันเดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิป
ผมไม่ถามสุขภาพนะทำ
นี่ครับ พี่มึงเจ็บนะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่
เฮ้ยถ่ายถ่ายเขาเขาทำอะไรเนี่ยเสียงดังยังเลยพาตื่น
อืมปลาตื่นปลาตื่น
โอ้
เรียบร้อยเย็ดแม่
ย
อุ้ยน้อยเอ็กเอ็กข้างหลังนะ
เฮ้ย
นี่ครับความวุ่นวายของบนเรือครับ
อันอันนี้อันนี้อันนี้เรืออันนี้เรือเขาเรืออะไร
ไม่ต้องเป็นคุณเรา
หนึ่งสองสาม
เรืออะไรครับเต็ก
ไม่รู้จัก
เอ้ยเรือกระแป๋งเว้ย
เรือแปะ อ่ะแท้แท้ยืนถ่ายรูปเนี่ย
นะครับนะครับ
เดี๋ยวนะครับ โอ้ย
นี่ครับนะแคทนะแคท
สวยป่ะเรียบร้อยแล้ว
หันหน้าหน่อย
เอายังเอายังโอ้ยแม่งใหญ่ว่ะ
แท็กมือหน่อย
ป้า
เย็ด สองมา
ทำไมผมไม่โดนอ่ะ
โอ้มามามา
อะไรเนี่ย แท้มัน
ถ่าย
ขอขอหน้าเรือเลยหน้าเออตรงนี้เลยตรงนี้เลยสองตัวคู่
ลูกกอกอ่ะ
โอ้ยแม่งใหญ่มึงใหญ่
โอ้โหเหี้ยแม่งสอยขาดเลยยัดแม่ง
อืม ขาดไปแล้ว
สอยขาดกลางเส้นเลย
ระวังระวังคันระวังคันระวังคัน
ระวังคันระวังคัน
น้ายืนนี่เลยผมยืนกลาง
ระวังคัน
มามามานี่แท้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 ยืน